สวัสดีค่ะ มื้อนี้สิ ครั้งแรกค่ะ จะกินว่านหางจระเข้นะคะ เพราะว่า อยู่ ต้นที่เราปลูกไว้นะคะ ปลูกไว้ตั้งนานแล้ว มีแต่เอามาใช้ทาแผลเอามาทำใส่กับแผลสดหรือว่าอะไรเงี้ย แต่ว่ายังไม่เคยทานนะคะ วันนี้จะลองทานดูนะคะ แล้วใส่นมสดนะคะเนี่ยเราใส่นมสดลงไปด้วย มีแครอทนะคะ มีแครอทแล้วก็มีขมิ้นชันค่ะ ค่ะ แครอทก็สดๆค่ะ ขมิ้นชันสดๆเลยค่ะ เหยาะเกลือไปนิดนึง แล้วก็ใส่น้ำผึ้งไปด้วยนะคะ ค่ะ ใส่น้ำผึ้งลงไปด้วย เดี๋ยวจะ ลองชิมดูนะคะว่าจะอร่อยไหม ยังไม่ได้ทานข้าวเย็นเลยค่ะ แซ่บๆน้ำกันเลยค่ะเด้อ ค่ะ จังสี่เลยค่ะ รสชาติใช้ได้เลยค่ะ เข้ากันเข้ากัน มันมีประโยชน์นะคะ ขับสารพิษด้วยล้างสารพิษล้างฆ่าแบคทีเรียอยู่ในลำไส้ด้วยนะคะ ประโยชน์มากมายเลยค่ะว่านหางจระเข้ทั้งขมิ้น นะคะขมิ้นชัน บางทีเราทานข้าวเราก็ไม่ได้ทานผักเนาะถือโอกาสทานผักไปหน่อย <laughs> ตามเลยค่ะ ทานเพื่อสุขภาพ อร่อยมากค่ะ ว่านหางจระเข้สามก้านนะคะวันนี้ <laughs> อร่อยอร่อยลองเบิ่งในจาเด้อ ใครบ่เคยกินก็ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อค่ะแซ่บอีหลี ยกนิ้วให้เลย ญาติได้กินทุกมื้ออยู่เด้อบาดนี้ มีหลายก้านอยู่มีหลายต้นอยู่ค่ะ เดี๋ยวจะขยายพันธุ์ปลูกไปเยอะๆเลยค่ะ อร่อยจริงๆ ไม่เฝื่อนนะคะ อร่อยมากเลย ทานแทนอาหารมื้อเย็นได้เลยและได้ลดน้ำหนักด้วยค่ะ ลดพุงด้วย ใกล้หมดแล้ว <coughs> พอดีขมิ้นเขา ไม่ได้เก็บมาค่ะ ขมิ้นชัน ซื้อมาจากตลาดค่ะ อร่อย <laughs> ใกล้จะหมดแล้วนะคะ หมดแล้วค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ มีประโยชน์มากมายเลย ลองมานะคะ แซ่บแซ่บค่ะ